ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นอ่างอาบน้ำ ฝันเห็นอ่างอาบน้ำสวยงาม ฝันเห็นอ่างอาบน้ำสุดหรู ฝันเห็นอ่างอาบน้ำหรูหราสวยงาม คลาสสิก อ่างอาบน้ำพวกไฮโซ อ่างอาบน้ำหรูหรา ฝันเห็นอ่างอาบน้ำหรูหราไฮโซ แปลได้ว่า ช่วงนี้ตัวท่านมีปัญหา รุมเร้า ฝันเห็นอ่างอาบน้ำหรูหราไฮโซ แปลว่าช่วงนี้มีปัญหารุมเร้า ทำให้ท่านต้องเผชิญกับปัญหาหลายๆอย่างที่มันเข้ามาจะมีปัญหาสองอย่างเข้ามาพร้อมกัน 1. ปัญหาเกี่ยวกับการแย่งคนรัก ปัญหาเรื่อง ความรัก ปัญหาเกี่ยวกับการอกหักรักคุด มันจะมีปัญหาสองอย่างเข้ามาพร้อมกันน่ะ คือปัญหาเกี่ยวกับศึกชิงรักหักสวาทกับ ปัญหาถูกกลั่นแกล้งในสายงาน ท่านทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ เจอเพื่อนร่วมงานรุมกลั่นแกล้ง ทำให้ท่านเนี่ยไม่มีความสุข ไปทำงานแบบร้อนรนไม่มีความสุข ท่านมีโอกาสได้ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ แต่เจอเพื่อนร่วมงานน่ะไม่ดี ท่านก็เลยร้อนรนไม่มีความสุข ท่าน ต้องการที่จะย้ายที่ทำงาน และท่านก็มีปัญหาเรื่องความรักด้วย สำหรับคนที่แต่งงานแล้วจะตั้งครรภ์ได้ลูกสาว ช่วงนี้คุณไม่ควรเชื่อใจคนง่าย เพราะคนที่เข้าหาคุณน่ะไม่ใช่คนที่ เจตนาดีอะไรกับคุณ คนที่เข้าหาคุณไม่ใช่คนที่เจตนาดีอะไรกับคุณ เลขนำโชค 38380 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ